ไอ้เหี้ยสวัสดีครับผมวันนี้นะ เอาก่อนเลยไอ้สัตว์มึงเนี่ย
ฮาบวกเครียด
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนนี่ไง อะไรหรือจะมีด หรือจะมีด กราบสวัสดีนะวันนี้ผมอ่ะซีรีส์ทีวีนะผมอยู่กับผมเองอ่ะ ในดีมาคนเก่าฮะคนเก่าคนเก่าเจ้าเดิมไม่
อันบน
เพิ่มเติมความ
เดี๋ยวเรากูกดติดตาม
กระจอกโอ้โห
ได้ มึงเข้าจีเมลมึงอะ ไม่
วันนี้กับด่านสไนครับผมโอ้โห วันนี้ ก็
ได้ละ
ไม่ได้มาทำเหี้ยอะไรให้ดูหรอกฮะ
กูดาว
เฟซกด subscribe ให้
โอ้โหสไนธรรมดาพิชิงช็อตฮะ คุณผู้ชมดูฮะโอ้โห อะไรฮะเอียงไง อะไร
แต่ใน
เฮ้ยรหัส
โอ้ โดดยิงอย่างกระจับวาง
รหัสบัตรประจำตัวโปรที่มึงเอา
จะให้เนี่ยนะ
สาวเกมยังเนี่ย
เฮ้ย
นี่หลับไปหนึ่ง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหระเบิดมีก็มีไว้เฮ้ย ขนาดใครมันจะโหด ขนาดไหนขนาด ผมว่ากระสุนผมหมดพอดี เนี่ยตอนนี้นานเล่นนานๆไป
ได้ละ
นานๆนานๆนานๆนานนานๆไปโอ้โหโอ้โห ให้กูขยับบ้างเฮ้ย โอ้โหของกูก็ยังไม่มี ว่าเสียงเกมมันดังไป
โอเค
ลดเสียง
แอสแท็ก1 5 5บวกเครียด
บวกแคนอะไรนะ
ไหนวะ
แอสแท็ก
เอ้ย
5 5บวกเครียด
โปโอ้โหมาแล้วไง
อ่า
ไอ้ชาย
เดฟยังไม่เยอะว่ะ
บวกอะไรนะ
มันก็ยังไม่เยอะคนมันยังดูไม่เยอะไง
อย่าฟังไม่เดฟ
คน
ดูก็ปิดดูก็ปิดเอาไหม
โอ้ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องถึงขนาดนั้นด้วย
จะได้คอมเมนต์ด้วยกันนะ
เออได้คอมเมนต์น่ะได้
ไงต่อเพื่อน
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
หมดเลย
โอ้ไม่ได้วะ
แล้วกูจะเอาลงเพื่อนกูโทรศัพท์ยังไงเข้า
มันไม่ได้มันไม่ได้วะเพื่อน
มึงจะเข้าในห้องยังไงเข้าในโทรศัพท์
จีเมลนี่มึงส่งกับจีเมลนี่แม่จีเมลตัวนะ
นี่ไง นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ใจมันต้องนิ่งใจมันต้องนิ่งใจมันต้องนิ่งไอ้สัส
อย่าฝากแทง
ดู
ใจ
นี่กูไม่ฝากแทง
ใจมันต้องนิ่งว่างๆก็ทำ intro ให้กูหน่อย ต่อ ทำ intro เป็นไหม
เป็น
2D 2D
ในโทรศัพท์นะ
ครับ
เอาในโทรศัพท์ก็ไม่ได้
โอ้โหเว้ย
เว็บทำไมโทรศัพท์ก็ส่งให้ได้ไหม
แล้วแต่
เดี๋ยวส่งให้กัน
โอ้ย
ชื่ออะไร
นานจังวะ
ชีวิต
เอ้ย ไอ้ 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 เป็นไงล่ะครับโอ้โห เออ
โอ้โห
กูอ่ะเฮ้ยเก็บแล้วคน
เออ
เขาเรียนสอบวิชาอย่างเนี้ย
มารู้กัน
พละอย่างเดียวนะวะ
น่าจะใช่
เกรดมึงออกไป
มารู้อ่ะยังบอกเลย
อังกฤษอ่ะ
อังกฤษบ่หนาบ่รู้กัน
งานครบอ่ะ
ธรรมดา น่าจะครบอยู่ครบ
นั่นนะ
อืม กูได้สองอะไรแหละกูได้2.5หรือ2
กูตรวจ
มาดูเลยต่อ
อะไรเนี่ย
มีกูอยู่เว้ย
กูตรวจข้อสอบมึงได้ 23
มีกูอยู่เว้ย
เออ
เอาเลยละคุณเดี๋ยวไปช่วยมึงเลย
เออเออ
อ๋อ
อุ้ย
เขาเยอะเหรอ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวกูได้ติดกล่อ่งต่อมาเดียว
นี จากว่ะ
ไม่ได้แบบที่ลืมไม่ได้
เฮ้ยมึงเงียบๆหน่อยเต่าโอ้โห
กูใส่ชุดยังไง
อัดคลิปอยู่ฮะ
ใช่เหรอเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ออกกล้องไอ้เหี้ย
มึงเอาอย่างอัดวะ
อุ้ย แบนอะไรเนี่ยแบนแคมตาลีอะไรนี่แหละ
นี่ไงต่อกูอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
หัวได้ออกตั้งช่วงนึงเนี่ย
เออ คนสุดท้ายแล้วเว้ย
เป็นแคนนะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปนะเว้ยเดี๋ยวขอออกกล้องด้วยเดี๋ยว
เดี๋ยวกูจังหวะนี้แหละ
โอ้ย โอ้โห โอ้โหเว้ยมึงโยกดีจังวะ โอ้โหเว้ยไหนไหนไหน โยกดีจังอะโยกดีจังวะเฮ้ยเฮ้ยเอาเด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 เฮ้ยเอาเดโอ้สไนยิงไม่โดนโคกยิงแม่งเลย เฮ้ยอะไรอะไรอย่าเถียงกับพี่อย่าเถียงกับพี่
แรงเมียนเดียวเลย
เออ บอสอย่าลืมนะเนี่ยโหดดี ไหนวะลงมาดิ ลงมาดิเฮ้ยอันน่าอันน่าโอ้โห ดงปืน
เด็กออกกล้อง
เฮ้ยมันไล่ฟันมูกูอะเต่าเข้ามาช่วยดิ
ไอ้มัน
ต้องการ ผมต้องการพี่ละ
เพิ่มกูได้ไหมยังไม่ได้
โอ้ไอเต่า
เนี่ย
กูจะออกกล้องไง
ไอเต่าไอเต่า ไอเต่าโอ้โห
อย่าออกกล้องอะเด็ก
อะไร มาดิเฮ้ยเต่าเฮ้ย ทรยศพี่อะวะ เออ
อย่าออกกล้องอะอย่าออกกล้อง
มันอยู่ไหนวะ โอ้โหเฮ้ย แคนผมฮะ โอวรรณคดีครับผมเวล3ครับเปิดรับทุกคนนะ ยกเว้นกระเทยครับผม
<laughs> เดี๋ยวว่าอัดคลิปวิดีโอมาเดียว
อัดไว้อยู่
โอเคโอเค
บักเตาบักโอ้โหไอ เต่า
เดี๋ยวขอลง ยูทูบไปวะ
ก็เข้าไป เข้า อะไรเนี่ยเข้า Gmail อ่ะเข้า Gmail ของ Google ก่อน ของมึงอ่ะไม่ใช่ของ Google อ่ะของมึงก่อน แล้วก็เขียนเข้าไปในอินเทอร์เน็ตว่า YouTube โหยกู
โอ้ยแฟด
โอเค
สอนอันนี้เลย
เฮ้ยเด็กกูในกล้องไหมเนี่ย
คลิกเข้าไปใน YouTube ยัง
เออเข้าแล้ว
มันจะมีมุมขวาบน เออ
อัพโหลดเหรอ
อัพโหลด
เออ
แล้วก็เลือกไฟล์
เดี๋ยวไฟล์ที่กูเก็บไป
ที่มึงจะเอาลงอ่ะ นั่นแหละ
แค่นี้
โอ้แล้วเราอัพโหลดไม่ได้เลยเนี่ย
อัพโหลดมันน่าจะนานนะร้านพวกมึงอ่ะ
เฮียใครเข้าเกมเป็นกูนี่ยัง
โอ้โหยังโหดอ่ะ
แต่ไม่ทันนะเว้ยเฮีย
นี่ไม่มีเคแท็กแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โหถ้ากูมีแล้วมึง หนาวขี้เลยแหละจะบอกให้เลยนะ
อัดก่อนนะกูรู้
จะบอกไว้ก่อนเลยนะ จะบอกไว้ก่อนเลยนะจะบอกไว้ก่อนเลยนะจะบอกไว้ก่อนเลยนะ จะบอก
โอเค
นี่ไง นี่ไง คือการยืนอยู่เฉยๆแล้วยิงไง นี่ไงเจแท็กกูมาแล้วไง
เดฟมาข้างบนมาเดฟมา
เจแท็กกูมาแล้วไง โอ้ยสรุปเพื่อนหัวเพื่อนจะบังดิ
เดฟเอาพืช
มาจาก
หน้ากากหลุด
เดฟเอาเหรอ
โอ้โหหน้ากากไอ้เต่าหลุด
เดฟเอากูเหรอเราไม่ได้
กูยิงหน้ากากมึงหลุดอะเต่า อย่ามึงเงียบไป โอ้โหแพ้ได้ไงวะเนี่ย ทำไมทีมกูมันไก่อย่างนี้ อ๋อ นี่ไงล่ะวัดกับผมได้นะ จะเอ๋ โอ้โห โอ้โหยิงกูอยู่ไหนบ้างเนี่ย
เดฟจะรู้แล้วเดฟเรารู้แล้ว
โอ้โห โอ้โหไม่ตายเต่าเหลือเท่าไหร่
เนี่ยปืนแจก
เต่าเหลือเท่าไหร่เต่า
สามเลย
หมดเวลาจะหมด
เวลาใกล้หมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยครับ
ฮะโทษทีครับผมเล่นอยู่ร้านเกม
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
โอ้ย
แล้วกว่าวิดีโอแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเดฟกูในกล้องไหมน่ะ
แพ้ว่ะ
เดฟในกล้องไหม
โอ้อะไร
มีในกล้องไหม
วอแคนเหรอยังจะวอกันอีกเหรอวะ
พอเฮ้ยขอสตาร์ขอสักคลิปดิเฮ้ย
เออ โอ้โห
ให้พี่แกหน่อยอะ
เอาหาห้องดิหาห้องดิ
ไปเดียวไปเดียวเดี๋ยวมา30 บาทแล้วเนาะ
เดฟมึงนิ่งไปมึงก็ไปมึงจะออก
อือฮึ
แม่นเนาะ
กล้องเดฟ
โอ้แค่นี้โหดเกิน
ปวดตา โอ้ย ทำไมกูปวดตาอย่างนี้เนี่ย เป็นหวัดนะผมเป็นหวัด
กี่คนเนี่ย
จะคุยกับใครเดฟ
คุยคนเดียวไงโอ้โหคุยกับท่านผู้ชม
อยู่กับผม
อยู่กับผม
นาย ฮิโร่คินเนอร์ กูบินไปแล้ว บิน
เข้าเซิร์ฟไหนน่ะ30ป่ะ
เออ30ไป
โอ้โหมา
วอสี่ เอ้ยต้องต่อให้เขาสี่ก่อน เราสี่ก่อนนะเว้ยเราต้องสี่ก่อนนะเว้ย
มา
มึงคิดว่ากูไหวเหรอ
เราต้องสี่ก่อนดิ
กูไม่ไหวเราเฮีย
คิดจะถามกูไหม ผมว่าไหวก็ไหวอะมาดิ แคน 99เหรอ
เอา 220 เอา220 220
เอา220ก็ได้เอา ไวๆหน่อยเวลามันจะหมดแล้วกูจะต่อย10 บาทเท่านั้นนะ
ไอ้10 บาทมึงนี่ได้เท่าไหร่
ชั่วโมงหนึ่ง
เยอะนี่ว่ะ เซิร์ฟเต็ม
ไม่เต็มกูเข้ามาแล้ว โอ้โห
มันจะมีคนนึงมันไม่ได้เข้าอะเดี๋ยวนี้
26กดแข่งเฮ้ยแคนนี้แคนเก่าอ่ะมา กูอยากเจอแคนนี้อีกรอบนึง จะเป็นไร
แค่อะไรวะ แค่อะไร
แคนที่เราเคยแพ้
ฮะ
ที่คลิปที่แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ โอ้โห ใช่
มา เอาแล้วหลุดแล้วหัวหน้าแคนกูหลุดแล้ว
ถ้าจะหลุด
เฮ้ยไหวอ่ะ
กูจำได้เลยเนี่ย
เฮ้ยหลุดครั้งเดียวแล้วครั้งต่อไปจะไม่หลุดเว้ย
แล้วครั้งนี้มันจะนานไงเพื่อน
ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเชื่อกูดิ
เดฟเข้ามาตามมาเดฟมา
โหนานนะหวัดคลิปนานนะเนี่ย
แอนพีบีไว้เฉย ไอ
บุกช่อง
หาย
เฮ้ยไม่ต้องรอหรอกไม่ต้องรอไม่ต้องรอเล่นเลยเล่นเลย
เดี๋ยว นี่ก็น่าจะ ไม่ได้วอนะผมก็ ขอมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวมีคลิปวอแล้วผมก็เอามาลงให้ดูกันนะครับผม
ครับ มึงลงเอาลงเป็นไหม เนี่ยกดวิดีโอนี้ใช่ไหม
มาไงมันกดโว้ยยี่สาย
อ๋อ
โอ้ไม่ได้หรอก
3 วิก่อน
จบแล้วฮะ
อ๋อ
บายโชคดี
เฮ้ยอย่าไปไหน
โชคดีมีชัยโชคชัยมีกัว ขอบคุณครับสวัสดี